ห้า อันดับพระมั่วสีกาที่ทำให้วงการสงฆ์เสื่อมเสีย อันดับ ห้า ทิดแย้ม อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ภาพลักษณ์ภายนอกดูน่าเคารพ แต่สุดท้ายกลับมีข่าวแอบคบหาสีกา และยักยอกเงินวัดหลายร้อยล้าน ทำให้ญาติโยมและลูกศิษย์สะเทือนใจทั่วประเทศ อันดับ สี่ อิสรมุนี อดีตภิกษุสายวิปัสสนา แต่กลับตกเป็นข่าวมั่วสีกาคนสนิท แถมพฤติกรรมสวนทางกับคำสอนโดยสิ้นเชิง อันดับ สาม ภาวนาพุทโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดสามพราน เคยถูกยกย่องว่าเป็นพระนักปฏิบัติ ตกเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืน และความสัมพันธ์ลับกับสีกา ทำลายความน่าเชื่อถือที่สะสมมาหลายปีในพริบตา อันดับ สอง นิกรยศคำจู อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสันปง ถูกเปิดโปงพฤติกรรมเสพสุขกับสีกาจนมีลูกด้วยกัน หลักฐานแน่นหนาทั้งภาพถ่ายและจดหมายพลอดรัก ทำให้วงการผ้าเหลืองสั่นคลอนไม่น้อย อันดับหนึ่งวินัยละอองสุวรรณ หนึ่งในตำนานดงขมิ้นเช้าของเมืองไทย ที่เรียกตัวเองว่าพระยันตระที่แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส แต่การกระทำกับตรงข้าม พฤติกรรมสุดเฉาที่มีความสัมพันธ์กับสีกาทั้งในและต่างประเทศ และไม่มีความเป็นสมณะเหลืออยู่เลย